ทัพหน้าของหงสาวดีนำโดยพระยาพระสิมเจ้าเมืองพระสิมได้ยกรีพลเข้ามาถึงเมืองกาญจนบุรีได้พบกับทัพหน้าของกรุงศรีอยุธยาพระยาราชฤทธานนท์พระยาราชมนูและพระศรีธรรมรัตน์นำทัพเข้าต่อตีแล้วแซงทำเป็นพ่ายตามกลศึกของสมเด็จพระนเรศวร
ตามมันไปใครขุดหัวมันได้ข้าจะให้รางวัล เอ็งนำความไปกราบทูลพระอุปราชมังกยอชวาว่า ข้าตีทัพหน้าของกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วให้รีบนำทัพมาสมทบโดยเร็ว
พระเจ้าค่ะเราไป
เห็นไหม ว่าทัพน่านไม่ใช่ชำนาแหละ พวกมันก็คงจะกลัวจนขวัญเสียไปเลยสิ ไป ข้าจะตามไปบทขยี้กรุงศรีอยุธยาเดี๋ยวนี้
ระวัง
เจ้ากลัวมันด้วย ก็ถ้ากลัวมันมากนักแล้วก็ กลับไปนครพิงค์เชียงใหม่สิ ไป ไป
พวกมึง จงซุ่มซ่อนอยู่ในป่า พอทัพของพญาราชฤทธานนท์ และพรรคพวกมาถึง พวกมึง มิต้องออกไปต่อตี แต่ให้รอจนกว่าทัพของหงสาวดีจักมา พอมาถึงก็ให้พวกมึงออกไปล้อมปราบ และนำหัวพวกมันมาให้จงได้
ดาบน้ำพี ต้องตีหมื่นคอนโดนไฟร้อนสุมเผาพันพัง ลาดน้ำเย็นร้อยรวมพลัง เติมความขลังเสกคาถาเวทมนต์
เล นะ วัตโนเอวังตวังวิชโย โหหิ ยา ยมังคะเล ปลาจิปัตตยะ เอเตนแสปัตโน โยจตุ
เกิดเป็นคนใดโดนเยี่ยงดาบถูกแช่งสาบกดขี่ปี้ปนยอมกล้าแกล่งกลายเป็นจอมพล นเรศวรมหาราช มหาราชา
ในครานั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระราชบัญชาให้พระศรีธรรมรัตน์พระยาศรีไสยนรงค์พระยาพิชัยสงครามพร้อมรีพลทหารกล้ายกทัพไปสมทบกับกองทัพเมืองราชบุรีโดยมีพระยาราชฤทธานนท์เป็นแม่ทัพและได้รับพระราชบัญชาจากสมเด็จพระนเรศวรให้เป็นทัพหน้านำทัพไปต่อตีกับทัพหน้าของกองทัพหงสาวดีซึ่งมีพระยาพระสิมเป็นแม่ทัพ ทัพหน้าของกรุงศรีอยุธยาได้เข้าต่อตีกับทัพของพระยาพระสิมโดยหาญกล้าและต่อตีกับทัพหงสาวดีตามกลศึกทัพหงสาวดีหาได้รู้แจ้งในกลศึกนี้ไม่ด้วยเห็นว่าทัพกรุงศรีอยุธยาถอยร่นก็หมายต่อตีให้ได้ชัยชนะโดยเด็ดขาดพระยาพระสิมแม่ทัพจึงสั่งไพร่พลให้รุกไล่ตามต่อตีทัพของกรุงศรีอยุธยาจนถลำลึกเข้าไปในค่ายกลทัพหลวงของสมเด็จพระนเรศวรและขุนฐานกล้าของพระองค์จับพระยาพระสิมแม่ทัพพร้อมไพร่พลทัพหน้าหงสาวดีได้ทั้งกองทัพ
หลอกนี่วะ เฮ้ยพวกเรา ถอย ดำ
พระสิม
พระสิมล้อมซะดีๆ
ท่านพญาพระสิม ข้าจำได้ ท่านเคยมากราบพระบาทพระเจ้าบุเรงนองอยู่หลายครา และก็เป็นหลายคราที่ข้ารู้มาว่า ท่านยกทัพมาต่อตีกับกรุงศรีอยุธยา ทั้งๆที่กรุงศรีอยุธยา หาได้ทำอันใดแก่เมืองพระสิมไม่
ก็ข้าเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดี
ก็เลยต้องทำตามคำบัญชาของหงสาวดี ถ้าเช่นนั้น ตอนนี้ท่านเป็นเฉลยของกรุงศรีอยุธยาแล้ว ถ้าข้าสั่งให้ท่าน ทำตามคำบัญชาของข้า ท่านจะทำได้หรือไม่
หาไม่ พระสิม จะเป็นข้าของหงสาวดีเท่านั้น ทุย เมืองเล็กๆอย่างเมืองกรุงศรีอยุธยาเหรอ พระสิมไม่ยอมก้มหัวให้แน่นอน
ดี ถ้าเช่นนั้น กูก็จะให้ความเป็นข้าทาสของหงสาวดีในตัวมึง ฝังอยู่ในตัวมึงตลอดไป กี่ภพกี่ชาติ มึงก็จะไม่ลืมว่ามึงเกิดมาเป็นข้ารองบาทของผู้อื่น เสียดาย ที่กูจับตัวพระอุปราชมังกยอชวามาไม่ได้ และเช่นนั้น กูจะถวายพระเกียรติ ด้วยดาบในมือกูนี่ แต่สำหรับมึง ไอ้พญาพระสิม หมายความว่าไง ก็หมายความว่าเฮ้ย
ข้าดีใจนักเพคะ ที่ได้รับแจ้งข่าวว่าสมเด็จพี่ชนะศึกหงสาวดี
เสียดายที่จับตัวอุปราชมังกยอชวาไว้มิได้
หงสาวดีคงเข็ดไปอีกนาน หาได้คิดมารุกรานเราอีกไม่นะเพคะ
หาไม่ดอกมณีจันทร์ พี่คิดว่าหงสาวดีจักต้องยิ่งคับแค้นใจมากยิ่งขึ้น และจักกลับมาตีเราอีกไม่ช้าเป็นแน่
เจ้าสองคนออกไปก่อน
รามนเรศวรมหาราช มหาราชา